กล้าไหมท้าให้ใช้ย้อนวัยกับหอมเกศก่อนอื่นต้องบอกนะคะ ว่าเป็นคนที่เริ่มย้อมผมมาตั้งแต่อายุประมาณ 30 กว่าเท่านั้นเองค่ะ ถึงตอนนี้ก็ 10 กว่าปีได้แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นคนมีปัญหาผมหงอกก่อนวัยค่ะทำให้ดูแก่ ดูไม่สวย ดูเสียบุคลิกภาพค่ะ ก็เลยต้องย้อมผมประมาณ 2 สัปดาห์ครั้ง หรือบางทีก็ต้องเดือนละครั้งค่ะทำให้เบื่อแล้วก็ท้อมากเลยค่ะ เพราะว่าพอย้อมผมมากๆ ก็จะมีปัญหาผมแห้ง แข็ง ผมกระด้างนะคะ อีกทั้งสารเคมีที่เราย้อมเนี่ยทำให้แสบคันหนังศีรษะ แล้วก็มีกลิ่นฉุนค่ะ บางครั้งก็มีปัญหาย้อมผมไม่ติด สีผมไม่สม่ำเสมอ ปิดผมขาวไม่มิดนะคะทำให้เบื่อมากเลยค่ะ แต่วันนี้นะคะ แชมพูปิดผมขาวหอมเกศเขาส่งมาท้าให้ลองค่ะ เขาบอกว่าถ้าได้ลองรับรองว่าจะแตกต่างจากที่เราเคยย้อมมาแน่นอนค่ะ ส่วนผสมของเขานะคะ ก็มีทั้งผลไม้นะคะ แล้วก็สมุนไพร แถมยังวิตามินบำรุงต่างๆ ถึง 10 กว่าชนิดเลยค่ะ น่าใช้มากเลยค่ะ อยากลองใช้แล้วค่ะ ย้อมเสร็จแล้วนะคะ ใช้เวลาแค่ 10 นาทีเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องสีกันนะคะ ว่าจะติดไหม ปิดทุกเส้นเลยค่ะ กลิ่นก็หอมสดชื่นคล้ายผลไม้ และที่สำคัญผมนุ่มและก็เงาด้วยนะคะ ถ้าคุณเคยย้อมผมแล้วผิดหวังเหมือนดิฉัน ขอท้าให้ลองแชมพูปิดผมขาวหอมเกศ แล้วคุณจะพบว่าการย้อมปิดผมขาวไม่ใช่เรื่องน่าปวดหัวเหมือนที่เคยเจอ ประทับใจมากค่ะ